ตอนที่14ไอมารรุนแรงมาก ฮึ ผีน้อยที่ไหนกล้าฆ่าคนในถิ่นของข้า ไม่เห็นหัวข้าใช่ไหม จงออกมา เออ เป็นแค่ผีเล็กผีน้อยแต่กล้าสามหาวกับข้า ดูซิว่าข้า อ้า ย่างตง หลิงว่าง อาอิง หลิงเซียวรั่วเจ้าฆ่าน้องชายข้าได้อย่างไร ชดใช้คืนมาเลย ใครฆ่าน้องเจ้าถอยไปห่างๆ ไม่เห็นว่าข้ากำลังจับผีอยู่หรือ ผีอะไรอยู่ตรงไหน หลิงเซียวรั่ว เจ้าฆ่าคนแต่ยังคิดจะโยนความผิดไปให้ผีรับแทน เจ้าคิดว่าข้าเป็นคนโง่หรือ ข้าจะบอกให้ท่าน ข้าจะบอกให้เจ้าตายแน่ ลืมไปว่าหลิงว่านอวินยังไม่เปิดตาสว่าง คนธรรมดาจะมองไม่เห็นร่างผี ช่างเถอะอย่าเพิ่งสนใจหล่อนเลย พลังเวทจงจำผีตนนี้ไว้ได้ไม่นานนัก รีบๆจัดการก่อนดีกว่า อ้า หลานข้า เจ้าเป็นอะไร ทำไมถึงได้พากันเข้ามาเนี่ย ไม่จบไม่สิ้นสักที ย่างตง ทำไมลูกชายข้าถึง ท่านแม่ท่านย่า หลิงเซียวรั่วเป็นคนฆ่าน้องชาย เราต้องแก้แค้นให้เขา หลิงเซียวรั่ว นางอัปมงคล เจ้าบังอาจนัก กลางวันข่มขู่ย่างตงว่าจะถูกไฟคลอกตาย กลางคืนเจ้าก็ลงมือทำจริงๆ นางเด็กเพศสยา กลางวันข้าใจดีเตือนพวกท่านแล้ว แต่พวกท่านไม่ได้สนใจเอง ย่างตงตายจะโทษใครได้ แต่ข้าก็แยกแยะออกว่ามันคนละเรื่อง จะยังไงข้าก็จะช่วยกำจัดผีให้พวกท่านละนะ ผี ผีอะไร ถ้าที่นี่มีผีจริง ข้าจะกินขี้ของทั้งจวนหลิงให้เจ้าดู หลิงเซียวรั่ว เจ้าอย่าคิดจะบ่ายเบี่ยงความผิด นางคนบ้าโรคจิตวิปริต นางคนเลวกาล คนร้ายกาจ ถ้าผีมีจริง ก็ให้พวกข้าเห็นสิ มองไม่เห็นก็อย่าหาว่าข้าใจร้ายกับคนในครอบครัวเลย ใช่ ข้าไม่เชื่อหรอกว่าจวนหลิงจะมีผี โกรธ น่ารำคาญจริงๆ พวกเจ้าอยากเห็นใช่ไหม ได้ ข้าจะเปิดตาสว่างสวรรค์ให้พวกเจ้าได้เห็นเต็มตากันไปเลย เอ๊ะ เอ๊ะ หลิงเซียวรั่วเลิกเล่นละครได้แล้ว เจ้าคิดว่าข้าพวกข้าท่านย่า มีจริงๆ ตอนที่15มีอะไรหวันอวี่เจ้าทำอะไร อ้าผีหลอก เห็นชัดหรือยัง ผีตอนนี้แหละที่ฆ่าหลิงย่าตง เอาดูชัดๆใกล้ๆให้ดี อ้า อ้า ไม่ต้องแล้ว ข้าไม่ดู ท่านแม่ช่วยข้าด้วย จริงสิ แม่รองหวัง ท่านจะไม่ดูอีกหน่อยหรือ ท่านบอกเองมิใช่หรือว่าถ้าเห็นผีจะกินขี้ทั้งจวนหลิง ข้า ผี หลิงเซียวรั่ว พวกข้าไม่อยากเห็นแล้ว เจ้ารีบๆปิดตา เจ้ารีบๆปิดตาอะไร นั่นเร็วเข้า จริงๆเลย คนที่บอกอยากเห็นก็คือพวกท่าน บอกไม่อยากเห็นก็คือพวกท่านอีกน่ารำคาญ เอาเถอะ ข้าจะเปิดตาปิดตาสวรรค์ให้ แล้วอย่ามารบกวนข้าอีกเข้าใจไหม ผีหายไปแล้ว แต่ทำไมข้าถึงรู้สึกน่ากลัวมากกว่าเดิมอีก ราวกับว่ารอบข้างมีแต่ผี สู้เปิดตาสว่างไว้ยังจะดีกว่า หยุดแล้วหรือ เจ้ากล้าจองจำข้า ข้าจะกินเจ้า อะไร เฮ้ย ไม่เจียมตัว อ้า ไม่ เจ้าจะเก่งกว่าใต้เท้าได้อย่างไร ใต้เท้า ถ้าสวรรค์เก็บ อ้า บอกมาว่าใต้เท้าของเจ้าคือใคร จีจี เออ หึงไม่พูดใช่ไหม ใจกล้าดีนี่ แต่ตกมาอยู่ในมือข้าคือความโชคร้ายของเจ้า ข้าจะขอดูซิว่าเจ้าจะพูดหรือไม่ ตอนที่16หลิงเซียวรั่ว เจ้าพึมพำอะไรอยู่คนเดียว ผีที่ฆ่าหลานชายข้า ก็ยังอยู่ไหม ถูกข้าเก็บแล้ว แค่เก็บหรือ ทำไมไม่กำจัดมัน ท่านย่า ข้าว่านางนั่นแหละเป็นคนสั่งให้สิ่งสกปรกอย่างนั้นฆ่าน้องชาย ไม่งั้นทำไมตั้งหลายวันน้องชายถึงไม่เป็นอะไร แต่มาตายวันที่นางกลับมา ยังกล้าใส่ร้ายข้าอีก ดูท่าเมื่อกี้ยังโดนผีหลอกไม่พอสินะ ละหลิงเซียวรั่ว อย่า เจ้าอย่าอั้นผีสางมาหลอกข้านักเลยเจ้า เกิดอะไรขึ้น นี่มัน หมอนั่นอีกแล้ว หม่อมฉันคารวะท่านอ๋องเจ็ด หม่อมฉันไม่รู้ว่าท่านอ๋องจะเสด็จโปรดอภัยด้วย ท่านอ๋องเจ็ด นี่ก็คือท่านอ๋องเจ็ดผู้มีอำนาจล้นค้ำฟ้า ฉลาดปราดเปรื่องที่เลื่องลือกันผู้นั้นหรือ นึกไม่ถึงว่าจะโฉมงามเช่นนี้ หลิงเซียวรั่วเจอกันอีกแล้วนะ เอ๊ะ กลางดึกกลางดื่นเช่นนี้บังเอิญจริงๆนะ แย่แล้ว ราชาผี ครั้งแรกฉันพลาดไป ดังนั้นครั้งนี้จะยอมให้ราชาผีกินผีน้อยไปอีกไม่ได้ แปลง ฮึบ หืม ฉันเปลี่ยนผีน้อยเป็นตุ๊กตาแล้ว ทีนี้ราชาผีของยี่เสวียก็กินไม่ได้แล้ว นี่เจ้ากำลังแสดงละครแปลงกายให้ข้าดูอยู่หรือ ละครอะไรของเจ้าช่างเถอะ พูดไปเจ้าก็ไม่เข้าใจ ตอนที่17 คนที่เสมือนเทพเจ้าอย่างท่านอ๋องเจ็ดรู้จักกับหลิงเซียวรั่วได้อย่างไร แล้วยังคุยกับนางด้วย ท่านอ๋อง ท่านมาดูทางนี้ หลิงย่างตงถูกเผาตายแล้ว เผาตาย ท่านอ๋อง ท่านต้องคืนความยุติธรรมให้น้องชายของข้านะเจ้าคะ ทุกอย่างหลิงเซียวรั่วเป็นคนควบคุมผีให้ทำ นางคือผู้ร้าย ไม่ว่าใช่ฝีมือของหลิงเซียวรั่วหรือไม่ ข้าก็จะให้นางเป็นแพะรับบาป ใช่ นางเป็นคนทำ เพราะข้าเห็นกับตาเมื่อกี้นางควบคุมผีฆ่าย่างตง ฮึ มนุษย์โลกรู้เพียงแต่ว่าผีน่ากลัว แต่กลับไม่รู้ใจคนนั่นน่ะน่ากลัวเสียยิ่งกว่าผี แทนที่จะคบค้าสมาคมกับพวกท่าน ข้าคุยกับผียังจะดีเสียกว่า เจ้า ผีสางทวยเทพเป็นเรื่องไร้สาระ ข้าไม่เคยเชื่อเรื่องผี เชื่อเพียงแต่มีผีในใจคน ความคิดสกปรก หลิงเซียวรั่ว ข้าถามเจ้า เจ้าเป็นคนฆ่าเขาหรือ ไม่ใช่ ข้าไม่ได้ทำผิด ฮึ ครั้งนี้ข้าเชื่อเจ้า หะ ตอนอยู่ที่จวนจงย่งป๋อ หมอนี่สงสัยฉันตลอดเลยไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมครั้งนี้อยู่ดีๆถึงเชื่อฉัน ท่านอ๋องเจก ท่านจะเชื่อหลิงเซียวรั่วเพียงเพราะนางไม่ยอมรับสารภาพได้อย่างไร ม่านตาของหลิงตงย่างมีความใส บนใบหน้ามีเพียงรอยแผลเป็นและรอยเถ้าถ่านที่ไม่มากนัก มือทั้งสองข้างก็ไม่มีร่องรอยการถูกไฟไหม้ที่ชัดเจน แสดงให้เห็นว่าเขาตายเพราะขาดอากาศหายใจ อย่างน้อยก็ตายมาได้หนึ่งชั่วยาม แต่หลิงเซียวรั่วเจ้าเข้ามาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ น่าจะราวยามจื่อ แต่นี่ก็พิสูจน์ไม่ได้ว่าหลิงเซียวรั่วไม่ใช่คนร้าย นางอาจจะซ่อนตัวก่อนล่วงหน้าก็ได้ ใช่ นางควบคุมผีได้ด้วย นางอาจจะให้ผีมาฆ่าย่างตงก่อนก็ได้ ข้าบอกแล้วว่าข้าไม่เชื่อผี ข้าเชื่อแค่ความจริงและหลักฐาน รอบตัวหลิงย่างตงปกคลุมไปด้วยกลิ่นเหล้า สีหน้าแม้แต่ตอนตายก็ถูกเมามายเคลิบเคลิ้ม เจ้าคิดว่าก่อนตายเขาจะแสดงสีหน้าเช่นนี้กับหลิงเซียวรั่วหรือ แต่ท่านอ๋อง ตอนกลางวันนางบอกว่าน้องชายข้าจะตาย เพราะพอตกกลางคืนก็กลายเป็นเรื่องจริง นี่ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้หรือว่านางเป็นคนร้าย นี่บอกได้เพียงอย่างเดียวว่า นางปากอีกาปากเสีย ฮึ ใครปากอีกา ย่างตงถึงคราวชะตาขาด ข้าใจดีเตือนแล้วว่าให้เขาอยู่ห่างจากไฟแต่พวกเจ้าไม่เชื่อเอง ดังนั้นตายก็สมควร ท่านอ๋องเจ็ด ท่านดูนาง ดูอะไรนักหนา ให้เขาดูก็ไม่มีประโยชน์ จะแยกแยะก็ดี ใส่ร้ายก็ช่าง ข้าไม่สนใจสายตาของพวกเจ้าว่าจะมองข้าอย่างไร แต่ในสายตาข้าพวกเจ้าก็แค่เศษฝุ่น ดังนั้นข้าไม่เคยใส่ใจในสิ่งที่พวกเจ้าคิดเห็นกับข้าหรอก ข้าจะทำเพียงแต่เรื่องที่ต้องทำ ว่าไงนะ สายตาของหลิงเซียวรั่วทำไมถึงได้ทำให้ข้ารู้สึกเหมือนว่าตัวเองเป็นตัวตลกที่ไม่เคยอยู่ในสายตาของนางจริงๆ ธุระของข้าหมดแล้ว ที่เหลือฝากเจ้าด้วย